สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Two Language and Art by palerploy นะคะ Good afternoon, everybody. Welcome to Two Language and Art by palerploy Channel. ในคลิปนี้นะคะพลอยจะมาสอนทุกๆคนเขียนตัวอักษรจีนตัวเทียนด้วยพู่กันจีนกันค่ะ เทียนภาษาจีนแปลว่าท้องฟ้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวเทียนหรือว่าท้องฟ้าในรูปของพู่กันจีนนั้นเขียนยังไงไปติดตามชมกันเลยค่ะ In this clip, I will coming to teach everyone write Tian word. Tian Chinese language translator is sky. Let's go to look how Tian word writing by Chinese brush. Let's go! เดี๋ยวพลอยจะขออธิบายทุกคนนิดนึงนะคะ บางคนขีดตัวเทียนล้ำเส้นขึ้นไป บางคนขีดตัวเทียนล้ำเส้นที่หนึ่งขึ้นไปแบบนี้ ถ้าขีดล้ำเส้นตัวที่หนึ่งขึ้นไปแบบนี้จะไม่ใช่ตัวเทียนแล้วนะคะ มันจะกลายเป็นตัวฟู กงฟูตัวฟูค่ะ ที่แปลว่ากังฟูค่ะ หรือว่าไต้ฝู ไต้ฝูก็แปลว่าหมอหรือว่าแพทย์นะคะ ถ้าขีดล้ำเส้นที่หนึ่งขึ้นไป มันจะกลายเป็นตัวฟูแล้วนะคะ มันจะไม่ใช่ตัวเทียนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องระวังนิดนึงเวลาขีดต่อจากเส้นตัวแรกลงมานะคะ May I explain everybody, please? If you write Tian word, Write the third line over the first line like this. It is not Tian word. It's become to be ฟู word. ฟู กงฟู的ฟู or 大夫大夫的夫大夫 in Chinese language translator is doctor. So sometimes when we write Chinese word, we have to be careful about this. ก่อนจากกันวันนี้พลอยมีข้อคิดเป็นคำคมภาษาจีนมาฝากเพื่อนๆทุกคนกันค่ะ คำคมภาษาจีนในวันนี้ก็คือ ตูซูป่ายเปี้ยน ฉีอี้จื้อเจียน แปลว่า อ่านหนังสืออ่านซ้ำกันหลายๆรอบก็จะเข้าใจความหมายได้เองนะคะ When we read repeatedly, the meaning will be understood by yourself. สำหรับวันนี้พลอยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้พลอยสอนอะไรก็คอมเมนต์ข้างใต้คลิปพลอยได้เลยนะคะ If what do you want to let me teach, you can comment under the clip. Okay, I have to go now. Bye bye 再见พลอยต้องไปก่อนแล้วค่ะ.